สวัสดียามบ่ายพี่น้อง ได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมากินผัดเผ็ดปลาไหลแซ่บๆ ไปดูกัน วันนี้เราจะผัดแบบน้ำจุ๊ๆ มากมาย เอาเลยพี่น้อง ปลาไหลใส่เลย ไม่ต้องอะไรมากมาย เอาไปเลย มาปรุงกัน ชูรส ใส่ด้วย ปลาร้าแซ่บหลาย ใส่น้ำตาลนิดนึง เราผัดแบบน้ำจุ๊ๆ ทำกินเองไม่ต้องอะไรมากมายพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ เนาะ พอเริ่มได้ที่เราก็ใส่นี่เลย วันนี้ไม่มีพริกไทยอ่อน ใส่มะเขือพวงแทน นี่กระชาย ใส่เลย ดูสิ แหม สีสัน เดี๋ยวรอให้เนื้อปลาไหลสุกสักหน่อย เรียบร้อยพี่น้อง ตามด้วยกะเพรา ใส่เลย โอ้ ยอดแล้ว นี่เป็นไงพี่น้อง สุดยอดไหม โอ้โห นี่ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ราดเลยพี่น้อง คนข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห ดูสิพี่น้อง ทำกินเอง เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ โอ้ คั่วปลาไหลแซ่บๆ